เคยไหมที่ไม่มีเกมจะเล่นแล้วเรามาเล่นเกมนี้กัน ทำให้เธอยิ้ม <laughs> โอเค งี้ป่ะ <laughs> ดูดิ <laughs> โอ้เห็นหลายๆช่องเขาเล่นกันนะก็เลยมาเล่นดูเฮ้ยดี นี่โอเค <laughs> ทำให้เธอมีความสุขเต้นเลย โอ้แต่เกมนี้มีแต่โฆษณานะจบด่านโฆษณาด่านเลยไม่ชอบเลย เพลินดีหามาเล่นกันได้นะครับโอเคนวดหลังของเธอ นี่นะ <laughs> นวดนี้นวดนี้ <laughs> นวดนี้นวดนี้โอเคนวดหลังนวดหลังนะครับไม่ใช่นวดตูดนะครับ <laughs> นวดหลังนวดหลังโอ้บานเลยเป็นไงล่ะ อุ้ยหมุนคอคอเคล็ดคอเคล็ดเหรอครับหมุนคอครับ <laughs> ดูดิ เอา <laughs> ยี่สวย <laughs> ดูดิ ทำอะไรเนี่ย ทำให้เธอประหลาดใจ จงประหลาดใจ จงประหลาดใจเออ <laughs> อุ้ยทำไมตัวตาเบิกโพลงดูอ๋อดูหลอดสีเหลืองข้างบนนะดู <laughs> ตัวข้างเล็กข้าง <laughs> อาปากเลย เฮ้ย เหมือนกับปะเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย เหมือนกับปะเลย ดูดิโอเคไปด่านต่อไปรับโอ้ยได้แว่น โอ้พระเจ้าช่วยให้ฉันมองเห็นฉันมองไม่เห็นเหรอ ฉันมองไม่เห็น โอ้เฉียดเฉียดนะ <laughs> เฉียดโอ้ยเริ่มชัดแล้วนี่สวยเลยโอ้ ดูเดินดูเดินดูดูเดินโอ้โห โชว์ซะด้วย <laughs> มาปลดล็อก สิบเปอร์เซ็นต์ละ ห้าบวกห้าลบสาม ห้าห้าลบสามทำให้เธอฉลาด โอเคฉันจะทำให้เธอฉลาดเองหยิบช็อกขึ้นมา ห้าบวกสามได้เท่าไหร่ห้าลบสามได้เท่าไหร่ ได้สี่ห้าลบสามได้สี่ เฮ้ยไม่ถูกเหรอ สี่นะเว้ยห้าลบสามเฮ้ยถูก ห้าลบสามได้สี่ก็ถูกอ่ะ
Okay.
<laughs> ดูดิ โอเค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ ทำให้เธอหลับเฮ้ยทำให้เธอหลับทำไงอะ ทำให้เธอหลับ จงหลับจงหลับ จงหลับจงหลับ เรียบร้อย เฮ้ยอ๋อต้องทำมือด้วยให้เธอขยับไปด้านข้าง ฮึบโอ้อย่างนี้นี่ <laughs> ดูดิ โอเค โอ้ยหลับ โอ้ยหลับสบายเลย กรีธา เฮ้ย วิ่งถอยหลังด้วยโอ้ย <laughs> โอ้ยกระโดด โอ้โหไม่สาวน้อยโอ้โหโอ้โห <laughs> ดูดิ โอ้ เธอไม่เธอตีลังกากลับหลังหรอครับโอ้มาดิจะตีลังกากลับหลัง ฮึบ ฮึบตีอย่างนี้ได้ไหม <laughs> ดูดิ โอ้ตีลังกา <laughs> ดูดิ <laughs> เฮ้ยอย่างนี้ได้ปะ นี้ได้ปะอุ้ยไม่ได้ <laughs> ดูโอ้ย โอ้ยมั่วตัวหมดแล้วโอ้อย่างนี้ ฮึบ เรียบร้อย
ไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่า ไม่ละขอบคุณ ทำให้เธอวิ่ง อืมจะวิ่งยังไงเนี่ย
งี้ป่ะ <laughs> วิ่งวิ่งงี้วิ่งงี้ <laughs> ดูดิ โอ้ โอ้ <laughs> ดูขาดิ <laughs> โอ้ทำอย่างนี้ก็ได้ดีโอ้วิ่งอย่างนี้โอ้ วิ่งอย่างนี้เอามือไปดินี่วิ่ง โอ้ <laughs> โอ้แม่สาวน้อยอู้กำลังวิ่งเลยอะ ด่านต่อไป ฮึบ ทำให้เธอแยกขา โอ้แยกขาทำอะไรครับเนี่ย แยกขาโอ้ <laughs> ดูดิ แยกขาอย่างนี้นี่เองโอ้โอ้ง่ายๆนะครับ โอ้ยปีนบาร์ ท่ายากซะด้วย ทำบาร์ปีนป่ายนี่โอ้ <laughs> ดูดิ <laughs> โอ้ยโอ้ยเจ็บไปดิ โอ้ อุ้ยเห็นกางเกงในเห็นกางเกงใน <laughs> เห็นกางเกงใน <laughs> ดูดิ โอเค โอ้ได้แล้วอุ๊บนี่ <laughs> โอเค <laughs> ด่านต่อไปกันดีกว่า ไปไงต่อไอ้สอง ฮึบ ยกน้ำหนัก ยกน้ำหนักเหรอครับมาดิครับจะยกน้ำหนักให้ดูแล้วครับดีต้องทำมือกว้างๆนะ โอ้อย่างนี้ <laughs> ดูดิ เขารู้ขึ้นไปเอาขึ้นไป <laughs> โคตรแข็งแรงเลยดูดิ <laughs> นี่ยกน้ำหนัก ยกน้ำหนักสิครับยกข้างได้ปะโอ้ยโคตรแข็งแรงเลยดูดิ โอ้ยยกอย่างนี้ก็ได้เว้ย ยกอย่างนี้ก็ได้ ดูดิโอ้ <laughs>